สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม World of Tanks วันนี้นะผมจะมาทำเขาเรียกว่า challenge หรือภารกิจดีนะ วันนี้ผมจะมาใช้กระสุนนะ HE หรือว่าระเบิดแรงสูงนะ ทั้งคลิปเลยนะ คลิปหนึ่งผมจะเล่นทั้งหมด3รอบใช่ไหมผมจะใช้กระสุนชนิดนี้เพียงชนิดเดียวในการเล่นทั้ง3รอบเลยนะฮะ ความสามารถก็ชื่อนะ HE HVMK.2 ระเบิดกระสุนแรงสูงวงเล็บ HE นะกระสุนชนิดนี้จะใช้ในการยิงทหารต่อทหารราบนะฮะ ลำกล้องใช้ได้ ต้องใช้ลำกล้อง 75 มิลลิเมตรถึงจะใช้กระสุนชนิดนี้ได้นะ เจาะเกราะ 36-40 นะฮะ ความเสียหายนี่ 150-250 นะฮะ ระยะยิง 1 เมตร 1 ระเบิด อ๋อ ระยะการทำลายล้างนะฮะ โอเคฮะ มันจะแบบว่าเดี๋ยว ก็คือกระสุนชนิดนี้จะเจาะเกราะได้แค่ 36-40 นั่นหมายความว่ากระสุนต่อเป็น มันจะยิงเกราะที่มากกว่านี้ไม่ได้เลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนกระสุนทั้งหมดแป๊บหนึ่ง โอเคครับ เปลี่ยนกระสุนเสร็จเรียบร้อยแล้ว และเปิดนะฮะ ได้ 360 นะดู Churchill I ได้ 84 นัด M7 ได้ 12 นะฮะ ส่วน M8A1 ได้ 54 PZIVD ได้ 42 นัดนะฮะ โอเคฮะ ผมเปลี่ยนมาทั้งหมด 5 คันเล่นแค่ 3 ใน 5 ทุกคนสังเกตเงินผมนะ เงินผมจำได้ว่าตอนที่ยังไม่เปลี่ยนกระสุนเป็นกระสุน HE ทั้งหมด 5 คันนี้ เงินยังไม่ถึง 800,000 นะฮะพอเปลี่ยนเสร็จนะฮะ 800,000 นะฮะ โอ้โห กระสุนมันแพงเพราะว่ากระสุนเจาะ หัวแข็งนั่นเองนะฮะทุกคนที่ติดกับรถถังแต่ละคันนะฮะ โอเคอย่าพูดมากทำเพลงไปเล่นกันดีกว่า โอเคครับทุกคนผมมีเรื่องจะบอกว่าเช้านี้ทุกคนจริงๆนะคนทุกคนเปิดตื่นเช้ามาปุ๊บมันจะแจ้งเตือน ว่าคลิป ROV ตอนเช้านะฮะแต่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาด ฝันเกิดขึ้นนะฮะคือผมเผลอไปลบคลิปนะฮะ จบเลย คือผมตัดต่ออยู่แล้วผมต้องลบคลิปเพื่อให้พื้นที่มันในการตัดต่อคลิปอันต่อไปแล้วผมเสือกไปลบคลิปที่รวมคลิปทั้งหมดไว้แล้วก็แค่นั้นแหละฮะจบฮะ เลยผมต้องมาอัด World of Tanks แทนตอนเช้าโอเคสะดุดนิดหน่อย โผ กระสุน 84 นัด โอ้มีกระสุน HE อย่างเดียวเลยทุกคน มันจะไปยิงใครเข้าไหมวะ รู้สึกว่าทีมเราเหมือนจะดูกดดันไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนเอาเดี๋ยวแน่ เฮ้ย เดี๋ยวหมุนก่อน หมุน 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 KB KB โอ้โห ยิงเฉียวไปนิดเดียว โหลด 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 เฮ้ย เดี๋ยว ไปแล้ว ถอยก่อน ถอย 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 ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงค่อยลงหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะ เพราะว่าหูฟังผมดับไปข้างหนึ่งแล้วนะ คือมันเสียนั่นเองนะทุกคน ยิงไม่โดนอีก มันพังนั่นแหละพูดง่าย ภาษาเขียนนะฮะ พังนะฮะ ภาษาพูดเสีย จบนะฮะ มันดับไปข้างหนึ่งแล้วทุกคน ตอนนี้ยังไม่มี ก็เรียกว่า ทรัพยากรในการจะซื้อนะฮะ ยิงไม่เข้านะฮะ เป็นไงฮะ โอ้ โอ้ นี่ไง ยิงไม่เข้า ใช่ กูรู้ จะไปยิงใครเข้าไหมวะเนี่ย กระสุนชนิดนี้เข้าอยู่ครับ โอเค แตกหนึ่ง สวยพี่จอย มันต้องยิงตรงไหนวะ สีส้มหรือสีแดงวะทุกคน ผมไม่รู้ว่ะ น่าจะ เดี๋ยวผมน่าจะยิงตรงสีส้มนะ ให้ผมเดา ผมจะล้อมเราไว้นะฮะ ปิวไปไกลเลย เดี๋ยวแล้ว เอ้ย โหลด เดี๋ยวแล้ว ค้างนิดหน่อย แม่งเอ้ย กระตุก ต้องยิงตรงสีส้มฮะ โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้ 5 ดาเมจเนี่ยนะ โอเค โอเค โอ้โห ติดเกาะ โอ้โห เอาแล้วทุกคน เราทึกแล้ว เหลือผมคนเดียว จบฮะ แพ้ แพ้นะ โอ้โห ยิงไม่เข้าเลยว่ะทุกคน ไม่ควรจะทำนะฮะ ไม่ควรจะทำตามอย่างยิ่งนะฮะ แต่ผมจะลองดูนะฮะ ทั้งคลิปนะฮะ เหลืออีก2รอบที่เราต้องเล่นนะฮะ โอเค รอบที่2 let's go โอเคฮะ มาอยู่กับตอนนี้ ผมเอา M อะไรนะ M8 A1 นะฮะ ผมจะลองดูว่าถ้าเป็นรถถังประเภทยานเกราะพิฆาตจะยิงเข้าหรือแรงกว่านี้นะฮะทุกคน ผมเดานะ ไม่มีความรู้อะไรผม อย่างเดียวนะฮะทุกคน ตอนนี้เรายังไม่เจอตัวจับเรารีบไปกันดีกว่า โอเคเจอละ เข้าบ้าน โอเคหลบเข้าบ้านทันอยู่ หลบเข้าบ้านทันอยู่ ยืนยันว่าเห็นเป้าหมาย ใช่ ยืนยัน ยิง โอ้โห โอ้กระสุนแรงสูงเนี่ย เห็นไหมทุกคนสังเกตดูดีๆนะ เวลายิงมันจะขึ้นเป็นไฟเลยนะฮะ นั่นแสดงว่ามันยิงทหารราบนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวดาวมันเห็นเรา มันเห็นเรา เอายิงทหารราบมันก็ต้องระเบิดจริงไหมทุกคน มันไม่ใช่กระสุนพวกยิงรถถังที่จะต้องเจาะเกราะเข้าไปก่อนถึงจะระเบิดนะฮะ ยิงเข้าอยู่ เห็นไหมมันจะขึ้นเป็นประกายไฟเลยนะฮะทุกคน ยิงด้วย ยิงด้วย แป๊บนึง วิชาขั้นสูงในการยิงเป็นไงล่ะ วิชาขั้นสูง ไม่เห็นก็ยิงได้ จังหวะนี้ โอเคฮะ รอ น่าจะได้อยู่มั้ง ไอ้นี่มันคอยจ้องเราไว้เลยว่ะ เอาไงดีวะ ผมไปเราตายฮะ อีกนัดเดียว อีกนัดเดียวเท่านั้น อีกนัดเดียวเท่านั้น มันก็มีเป้าเรายิงอยู่นะฮะข้างหน้า ไม่ กำลังหันปืนไปยิงเลยแล้วกำลังพูดว่าผมจะยิงคันนั้นนะฮะ มันเห็นเราได้ไงวะ เห็นเราได้ไงวะ จอจอกันอยู่ครับ จอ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  เควี ยิง เรียบร้อย แตกหนึ่ง รอบนี้ก็เหลือไอ้มาจูด้าพีอะไรวะเนี่ย ก็คืออันนี้เติมเพชรซื้อใช่ไหม มันก็ด้าของผมนั่นแหละ แต่แค่ป้อมปืนมันไม่เหมือนกันนะฮะ ใช้เหรียญทองซื้อเอา ใช่ เอาเหรียญทองซื้อ เหลือเควีคันเดียว ร้อย แพ้อีกแล้วครับ กระสุนมันถามว่ายิงดีไหม มันก็ยิงแบบจัดว่าได้อยู่นะ มันก็ไม่ได้แย่นะทุกคนฮะ มันก็ได้อยู่นะครับ โอเคฮะ โอเคฮะ โหลดเสร็จยังฮะ เอ้ย เน็ตกูไปไหมยัง ผมจะดูเงินเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก โอเค ได้มา 5,000 ดี อย่างน้อยเราก็ไม่ติดลบนะฮะ โอเค รอบที่3 ไปกัน โอเคฮะ มาครับ มาอยู่กับรถถังยานเกราะพิฆาตที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้เลยนะฮะ เท่าที่เล่นมานะ คือผมชอบมันมากตอนมันเป็นชั้น IV ก็ตามนะฮะ ก็คือในคันนี้ตอนแรกผมว่าจะไม่เอามาเล่นแล้วแหละ พอเห็นสภาพในการยิงแล้วผมต้องเอามาจริงๆฮะ เพราะว่ามันยิงไม่ค่อยจะเข้าแล้ว เพราะว่าเป็นรถถังยานเกราะพิฆาตมันอาจจะช่วยได้นะฮะ ปืนมันบอกโตไง ปืนบอกโตนะฮะ โอเค เนี่ยนะ อยู่ข้างล่าง นู่นน่ะเห็นไหม เพื่อนเห็นไหมเพื่อน หนึ่งนัดโดน เป้าระยะไกล เป้าระยะไกล มุมยิงมีแค่นี้ อ้าว มันไม่เคลื่อนไหว ยิง ว้าว เฮ้ย ยิงไม่ทันว่ะ กระสุนกำลังโหลดอยู่ โดน damage 14เองทุกคน ก็คือมันใช้ยิงทหารราบนะฮะ แล้วในเกมนี้มันไม่มีทหาร เจอเราต้องยิงแค่รถถังเท่านั้น ดังนั้นเลยมันยิงไม่เข้า ยิง โดน โหลดกระสุน 10 วินะฮะ ยิง 9 วินี่หว่า หาย เป้าหายแล้ว ระเบิด ยิง ไม่โดน อ๋อจริงๆมันไม่มีใครเห็นผมเลยเหรอวะ เนี่ยผมอยู่ตรงนี้นานแล้วนะเว้ย มันไม่ตรวจจับผมเจอเลยเหรอวะ ยิง ไม่โดน แปลกนะทุกคน เนี่ยผมอยู่ตรงนี้นานมากอะ มันไม่เห็นผมหรือไงวะ เนี่ยเดี๋ยวก็เห็นละ เนี่ยเดี๋ยวก็เห็นละ ยิง รอตะขาพัง นั่นไง กูว่าแล้ว ไอ้นี่มันพามาครับ ไม่ใช่ความผิดเรา โหลด ยิง อุ้ย ยิงไม่ทัน เดี๋ยว มุมกดเราเอาไม่ได้ ยิงไม่ได้ มุมกดเรายิงไม่ได้ แล้วมันมาแล้วด้วย ถอยยาวเลยครับพี่น้อง ถอยยาว ถอยเลย ไป ชนบ้าน ไม่นะ เอ้ย เดี๋ยวเจอตัวจับ เดี๋ยว นั่นไงมันมาแล้ว เออโดน โอเค ลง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  ยิง ยิงไม่เข้า เรียบร้อย แตก แตกเลย โอ้โห สุดยอดจริงๆ จากสถานการณ์ให้ผมเดานะฮะ ยุงกัด เดี๋ยว แพ้ฮะ ทุกคนต่อยเหลือที่หนึ่งก็มีความหวังใช่ไหม ที่หนึ่งกับแรปเพิร์ดมันไม่ได้นะฮะ ก็คือไอเนี่ยมันย้ายเข้าเขาเข้าข้างหลังนะ มันเหมือนแบบไทเกอร์อะที่แบบเกาะหน้ายันหนาแต่เกาะหลังบางมากอะไรประมาณนั้นนะ นั่นไงว่าแล้ว คลิปนี้ แพ้ทุกตาเพราะว่าทำภารกิจนี่แหละครับผม ก็มึงก็ฉลาดเนาะ มึงมีสองคันมึงก็อ้อมมันดิ เออ นั่นแหละจบ คันนี้มันจะมี ความอ่อนแอป้อมปืนข้างหน้านี่แดงแจ๋นะฮะ แต่ข้างๆนี่ข้างๆพอจะยิงเข้านะ ถ้าอยู่ระยะใกล้พอหรือ ว่าพิฆาตรถถังนะครับผม โอเค ได้เงินมาทั้งหมด 400 เอ้ย ไม่ใช่ 4,600 ดูดิ ทำความเสียหายได้แค่ 121 เองนะ โอเค โอเคครับ ผมจะพูดอยู่หนึ่งเรื่องนะฮะ สำหรับคนที่ขอมาเล่นด้วยนะฮะ มีคนเม้นต์มาอยู่นะครับผม ก็คือผมตอนแรกผมมีเพื่อนอยู่แค่น้องคนนี้นะ กับเพื่อนผมอีกคนนึง ซึ่งลืมชื่อไปแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะ เพิ่มมาอีก2คนนะฮะ คนนี้กับคนนี้นะฮะ นี่เพื่อนผมนะ ผมจำได้ คนนี้กับคนนี้นะฮะ ไม่ทราบว่าหนึ่งในสองคนนี้เป็นคนที่ผมออกมาเล่นแล้ว แอดชื่อผมตอนแบบอาจจะมองเห็นอะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเคนะฮะ สำหรับคนที่จะเล่นด้วยนะฮะ ก็ ถ้ามีก็เม้นมานะ สำหรับชื่อ2ชื่อนี้นะ โอเค เล่นด้วยนะฮะ ชื่อผมนะฮะ นี่นะฮะผมนี่นะฮะ PROCHA นะฮะทุกคน จดไว้นะฮะสำหรับใครที่จะเล่นด้วยนะฮะและ add มานะฮะเป็นรูปตอนนี้ยังเป็นรูปของ เป็นดาบเสียบแล้วก็มีโลโก้ของWorld of Tanks แล้วก็มีแบบรวงข้าวนะฮะเป็นสีฟ้าเนาะ โอเค ก็ใครจะเล่นก็เม้นมานะฮะเม้นเขียนว่า1แล้วก็ ถ้าคนจะเล่นด้วยนะผมบอกนะก็เม้นมา1แล้วก็เขียนชื่อใน World of Tanks นะฮะ แล้ว add ผมมาเป็นเพื่อนผมจะได้จำชื่อได้นะฮะทุกคนโอเค โอเคครับก็คลิปนี้ก็สำหรับการทำภารกิจใช้กระสุน HE นะฮะ ก็รู้สึกว่าจะยิงใครไม่เข้าเลยนะฮะ ชอบอย่าลืมกด like กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิป นี้สวัสดีบ๊ายบายเจอกันใหม่